สวัสดีค่ะ อาจารย์กิ่งฟ้าเองนะคะ จากช่องกิ่งฟ้า ทู โฟร์ ซิก five Channel นะคะ เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ห้า ราศีไหนนะคะ ที่เตรียมจะสละโสดนะคะ อาจจะมีใครสักคนยิ่งเข้ามา หรือบางท่านอาจจะแปลว่าสมหวังความรักก็เป็นได้นะคะ เราไปรับฟังกันเลยดีกว่าค่ะ ราศีแรกนะคะจะเป็นราศีพฤษภนะคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยพลังงานของคุณถ้าคุณไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาค่ะ เรียกได้ว่ามีคนให้ความสนใจคุณ มีคนตกหลุมชอบ ตกหลุมรักคุณ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าเจอคนที่รู้ใจ เจอคนที่รู้สึกว่าตรงสเปคเราก็เป็นได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีการคลั่งไคล้ในตัวเรา หรือเราอาจจะเป็นคนที่คลั่งไคล้ในตัวเขาก็เป็นได้นะคะ เพราะพลังงานช่วงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถึงแม้พลังงานของคุณจะมีคนเข้ามา มีเสน่ห์ มีคนให้ความสนใจคุณ แต่ก็ต้องระมัดระวังดีๆนะคะ ก็คือรักษาศีลธรรมข้อสามด้วยนะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่ามีคนทั้งที่โอเคเข้ามาและไม่โอเคเข้ามา ฉะนั้นใช้เวลาในการเลือกนิดนึง อย่ารีบด่วนตัดสินใจ ถ้าคุณไม่รีบด่วนตัดสินใจค่อยๆดูนะคะ ค่อยๆสแกนกรรมก็คือดูกันนานๆนั่นแหละนะคะ ก็มีโอกาสสูงมากที่อาจจะเจอคนที่ถูกตาต้องใจค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ราศีถัดไปราศีมิถุนนะคะ เป็นการเฉลิมฉลองเลยทีเดียว มีโอกาสที่จะเจอคนที่รู้สึกว่าตรงกับหัวใจของเรานะคะ อาจจะเจอเนื้อคู่ เจอคู่บุญคู่บารมี เตรียมการที่จะจัดงานเฉลิมฉลองบางท่านอาจจะแปลว่าคบกันมาสักพักหนึ่งหรือถูกใจใช่เลยก็มีการขอแต่งงานขอมั่นหมายกัน หรือว่าได้เป็นทองแผ่นเดียวกันก็เป็นได้นะคะ แต่บางท่านอาจจะแปลว่าอาจจะเพิ่งพบรักกันก็เป็นได้ เอาเป็นว่าถ้าคุณเปิดใจก็ขอให้คุณเจอคนดีๆแล้วกันนะคะ คนไม่ดีขอให้มีเหตุต้องออกไป ราศีกรกฎมีโอกาสที่จะเจอกันผ่าน connection หรือว่าจะต้องเป็นเพื่อนกันมาก่อน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานคนรู้ใจกันมาก่อนนะคะ คือไม่ต้องรีบร้อน คือพลังงานลักษณะนี้คือมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเป็นเพื่อนกันไปนะคะ ก็มีโอกาสที่จะสมหวัง อาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่าๆ คนเคยรู้จักเก่าก็เป็นได้ แต่ต้องเริ่มจากความเป็นเพื่อน ไม่ต้องรีบร้อนนะคะะขอให้คุณโชคดีนะ ถัดไปก็คือราศีกันนะคะ มีโอกาสเจอคนที่เรียกว่าช่วงแรกอาจจะเจอกันเพราะว่าผลประโยชน์ก็คืออาจจะดีลเรื่องงานกัน อาจจะเจอกันผ่านที่ทำงาน มี connection เพื่อนแนะนำให้รู้จัก แต่ไปๆมาก็อาจจะรู้สึกว่าถูกใจนะคะ แล้วก็เหมือนเข้ากันได้นะคะ ฉะนั้นลักษณะนี้เนี่ยอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็เป็นได้ ฉะนั้นก็ขอให้คุณเลือกคนดีๆนะคะ ถัดไปนะคะ ราศีพิจิกนะคะ เรียกว่าเจอคู่ที่ถูกใจมากๆ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างที่ต่างถิ่น หรืออาจจะเจอผ่านสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ แต่ก็ขอให้คุณดูคนดีๆ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไว้ใจได้ที่จะเข้ามา แต่คุณมีโอกาสที่จะสมหวังในความรักอย่างมาก ราศีพิจิก เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยหัวกระไดไม่แห้งก็ได้นะคะ ถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจนะคะ หรือบางท่านอาจจะแปลว่าถ้าคุณได้โปรยเสน่ห์ลงรูปตัวเองในสื่อออนไลน์บ้างนะคะ แล้วก็สร้างเสน่ห์ให้กับตัวเราคือโปรยเสน่ห์นั่นเองนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเจอคนรู้ใจเจอคนที่ใช่นะคะ ขอให้คุณโชคดีมากๆค่ะ